ตื่นเต้นกันทั่วโลกเลยนะคะ เมื่อมีคนมา spoil ค่ะว่าเพลงที่ลิซ่านะคะไป featuring กับ DJ Snake ค่ะกำลังจะมาแล้วนะคะ ก็เลยทำให้แฮชแท็กค่ะ LisaxDj นะคะติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกทันทีค่ะ และในเอเชียค่ะก็ดูคึกคักหนักมากนะคะ ทั้งในไทย ฟิลิปปินส์ อินโด เวียดนาม ไม่เว้นแม้แต่ในตุรกีค่ะ ก็ acc ที่เขามา spoil นะคะ มันก็ดูน่าเชื่อถืออยู่นะ เห็นเขาว่าแนวเพลงน่าจะเป็นแนวประมาณเพลงเทอกีเทอกีนะคะ ซึ่งก็เหมือนกันกับพี่น้องกันเลยอะไรประมาณนั้นนะ แล้วท่อนที่ลิซ่าได้ร้องนะคะ เห็นเขาว่าความยาวประมาณ 30 วินาทีค่ะ ก็น่าจะได้ฟังนะคะกันในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มี spoil เพิ่มค่ะว่าน่าจะมีการนะคะ featuring กันกับอีก 1 หรือ 2 คนนะคะ อาจจะเป็นทั้งชายแล้วก็หญิงค่ะ ที่ไม่ใช่แค่น้องลิซ่าเพียงคนเดียวนะคะ งานนี้ค่ะหลายคนเขาก็ตื่นเต้นกันนะเนาะ ก็แบบว่ามาสักทีเถอะอยากจะโยกย้ายนะคะ อยากจะออกมาเต้นกันแล้วแหละ ส่วนทางด้านพี่ซูค่ะ เธอก็มาตามสัญญานะคะ วันนี้ค่ะเธอมาใน Channel Plus นะคะ โดยโพสต์รูปนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็บอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วผมมันก็หยิกนะ มันหยิกเองตามธรรมชาติค่ะ เลยอยากจะเอามาให้บลิงได้ดูนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันกับบลิงค่ะ บลิงก็ถามเธอว่าได้กินไก่หรือยังนะคะ เพราะว่าในเกาหลีคล้ายๆกับมันเป็นเทศกาลอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ซูก็บอกว่าสงสัยคงจะต้องไปจัดหามากินบ้างแล้วนะ แล้วก็บลิงค่ะก็เลยถามนะคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่ซูนะชอบการ์ตูนเรื่องไหน พี่ซูก็บอกว่าตอนเด็กๆก็ชอบดูชินจังกับโคนันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วบลิงนะคะก็ยังชมเธอด้วยนะคะ หลังจากที่เธอมีภาพออกมาจาก YG Stage ใช่ไหมบอกว่าตอนที่เห็นครั้งแรกค่ะ นึกว่าเห็นเทพธิดาเลยนะ เพราะว่าคุณนั้นสวยมากๆเลยนะจีซู เอ๊ะนี่ฉันพูดไร้สาระเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งพี่ซูเธอก็ตอบกลับมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ เธอบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ระหว่างเราเนี่ยงี่เง่าไร้สาระบ้างก็ได้นะ เพราะว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยบลิงของฉันนั้นดีที่สุดเสมอเลยนะคะ โอ้ฟังแบบนี้ต้องบอกว่ายิ้มเลยนะคะเนี่ยพี่ซูนั้นน่ารักมากๆค่ะ แล้วพอบลิงถามนะคะว่าอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกนะ หลังจากที่ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะคะ พี่ซูเธอก็บอกว่าก็อยากจะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนมากๆค่ะ ก็คืออยากจะเจอกับบลิงนั่นแหละ แล้วก็บลิงนะคะก็ดูเหมือนมีแซวกันเหมือนกันนะว่าประมาณว่าเธอนั้นดูเหมือนพุดเดิ้ลเลยนะคะ ซึ่งพี่ซูเธอก็ตอบกลับมาค่ะว่าตอนสมัยประถมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเธอค่ะ เรียกเธอว่าพุดเดิ้ลเหมือนกันนะ แล้วก็มีการถามไถ่นะคะกันไปมาค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเธอก็ happy ดีนะคะ ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เธอก็มาคุยกันกับบลิงนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะแอดก็เอานะคะความเคลื่อนไหวนะทั้งเรื่องราวนะคะเพลงใหม่ของน้องลิซ่าเนาะแล้วก็พี่ซูค่ะ ที่วันนี้เธอมาอัปเดตลงใน Channel Plus ด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า